ที่หมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำสายหนึ่ง มีบ้านเก่าๆที่ไม่มีใครกล้าก้าวเข้าไปใกล้ มันตั้งอยู่ตรงกลางหมู่บ้านรกร้าง และดูเหมือนถูกลืมเลือนจากกาลเวลา เหมือนบ้านหลังนี้กำลังฝังร่างของความลับที่ไม่มีใครอยากค้นพบ คนในหมู่บ้านมักจะบอกกันว่าบ้านหลังนั้นมีวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ยังคงเดินวนเวียนอยู่ในบ้าน หญิงสาวที่เคยอาศัยอยู่ที่นั่นเมื่อหลายสิบปีก่อน เสียชีวิตอย่างปริศนา ไม่มีใครรู้ว่าเธอตายได้อย่างไร แต่พวกเขากล่าวว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หญิงที่รักมากเกินไปจนทำให้เธอต้องเจอชะตากรรมที่น่าสยดสยอง เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อนายภูมิ เขาเป็นคนที่มาจากเมืองใหญ่ ซึ่งได้ยินเรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับบ้านหลังนั้น และเขาตัดสินใจว่าจะเข้าไปค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ พวกคนในหมู่บ้านพยายามเตือนเขาว่าอย่าทำอย่างนั้น เพราะบ้านหลังนั้นไม่เคยมีใครเข้าไปแล้วกลับมาเหมือนเดิมได้ แต่นายภูมิไม่ฟังเขากระตือรือร้นที่จะหาคำตอบ และเดินทางไปยังบ้านนั้นในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่แสงสุดท้ายของพระอาทิตย์กำลังจะหมดลง เขาเดินเข้าไปในบ้านด้วยความรู้สึกตื่นเต้นที่ไม่ได้คำนึงถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้น เมื่อเขาเดินเข้าไปในบ้านเก่าๆ ความรู้สึกเย็นยะเยือกและอับชื้นกระทบเข้ากับร่างกายทันที เสียงกรอบแกรบของไม้บนพื้นดังขึ้น เป็นระยะระยะ และบรรยากาศในบ้านก็เงียบราวกับมีสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้คอยจับตาเขาอยู่ เดินไปได้สักพักเขาก็พบกับ บันไดที่เก่ามากนำขึ้นไปสู่ชั้นสองของบ้าน เขาขึ้นไปจนถึงชั้นสอง และพบว่าที่นั่นมีห้องหนึ่งที่ประตูปิดสนิท เขาลองจับลูกบิดและดึงมันออกแต่ประตูไม่เปิด เขาจึงใช้แรงทั้งหมดในการผลักมัน และสุดท้ายประตูก็เปิดออก ภายในห้องนั้นมีเพียงความมืดมิดและลมหนาวที่พัดผ่านเข้ามา เขาคิดว่าไม่มีอะไรแต่ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียง กรูดอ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  ดังก้องมาจากมุมห้องด้านหลัง เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงคนปกติ มันเป็นเสียงที่ห่างไกลและเหมือนจะมาจากที่ไหนสักแห่งในใต้ดินของบ้าน นายภูมิขยับเข้าไปใกล้เสียงนั้นด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาเดินไปตามเสียงนั้นจนพบกับ บันไดหินที่นำลงไปใต้ดินเขาลงไปที่ชั้นใต้ดินที่มืดมิด และเย็นยะเยือก เสียง กรูดอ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  ยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับเสียงที่เหมือนจะเป็นเสียงกรีดร้องของผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความทรมาน ทันใดนั้นเขาก็เห็น เงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่กลางห้องใต้ดิน เธอสวมชุดขาวเปื้อนเลือด และยืนหันหลังให้เขา ข้อเท้าของเธอมีโซ่พันรอบอยู่ เธอค่อยๆหันกลับมา และเผยใบหน้าที่ผิดมนุษย์ เธอมีดวงตาสีแดงสด และริมฝีปากที่เปิดออกเผยให้เห็นฟันแหลมคม ช่วย ฉัน ออกไปจากที่นี่ เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ดังเหมือนก้องอยู่ในหูของเขา นายภูมิรู้สึกขนลุก และกลัวจนแทบขยับไม่ได้ เขารู้ว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับวิญญาณของผู้หญิงที่ตายแล้ว แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกถึงความเศร้าและความทุกข์ทรมานของเธอที่ยังคงอยู่ในนั้น วิญญาณของเธอเริ่มเข้ามาใกล้เขาทีละขั้น จนเขารู้สึกเหมือนจะหมดลมหายใจ หญิงสาวยิ้มอย่างน่าสยด สยอง พร้อมกับส่งเสียงกรีดร้องที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เมื่อเขาหันหลังและวิ่งออกไป เขาได้ยินเสียงกรีดร้องนั้นยังคงตามมา และตลอดทางที่เขาวิ่งกลับขึ้นมาที่พื้น ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าเขากลับออกมาได้อย่างไร และไม่เคยมีใครได้ยินเสียงหรือเห็นเขาอีกเลย เรื่องราวนี้ถูกเล่าต่อกันในหมู่บ้านว่า นายภูมิเป็นคนสุดท้ายที่เห็นห้องใต้ดินนั้น และคำพูดสุดท้ายของเขาก่อนที่จะหายตัวไปคือ เสียงกรีดร้อง มันดังจนไม่อาจทนได้ จากนั้นบ้านหลังนั้นก็ถูกทิ้งร้างไป ตราบจนปัจจุบัน และทุกวันนี้ ในคืนที่เงียบสงัดไม่มีใครกล้าก้าวเท้าเข้าไปในบ้านเก่า เพราะพวกเขารู้ว่าวิญญาณของผู้หญิงในห้องใต้ดินยังคงอยู่ และใครก็ตามที่เข้าไปในบ้านหลังนั้น จะไม่สามารถออกมาได้เหมือนเดิม ถ้าคุณได้ยินเสียงกรีดร้องในคืนมืดมืดอย่าหันหลังไปมอง เพราะอาจเป็นวิญญาณที่มาจากบ้านเก่าหลังนั้น